สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับนำเชียร์วันที่ สิบสี่ กรกฎาคม หกสิบเจ็ดเด้อค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้นี่ อาจารย์ต้อยเพิ่นสิมาเว้าความฝันให้ฟังเด้อค่ะท่านผู้ชม หลังจากเพิ่นปล่อยคลิปออกไปแล้วหมู่ว่านนี่ค่ะ เป็นจังไดค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ฝันดีบ่ค่ะ ฝันดีบ่นำเชียร์กับฝันอยู่เด้ค่ะท่านผู้ชม ฝัน ฝันเห็นตะน้ำเมื่อคืนนี่ค่ะท่านผู้ชม ค่ะบ่แม่นหนึ่งสิมาอีหลีบ่ค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เอาหนึ่งกะคือจังอันผู้เฒ่าเพิ่นเขียนให้เนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นเขียนหนึ่งตัวแดงๆให้ค่ะจักสิหนึ่งหยังแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ พี่น้องฝันดีบ่คันฝันดี หรือว่าเลขอาจารย์ต้อยเป็นตะคือบ่ค่ะงวดนี่ เอ่อคือจังงวดอัน ที่ว่าสี่สิบน่ะ เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์เพิ่นฝันน่ะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นคอมเมนต์บอกค่ะก็แม่นคือเพิ่นฝันอีหลีเข้าสี่ศูนย์ศูนย์สี่เนาะค่ะ เอ่อ คอมเมนต์บอกนำเชียร์ในเด้อค่ะท่านผู้ชมว่าฝันจังใดหลังจากเอาเลขเพิ่นไปเสี่ยงเบิ่งแล้วค่ะคลิปนี้ก็จะ ไปตามความฝันของอาจารย์ต้อยให้พี่น้อง ได้ฟังกันค่ะว่าเพิ่นฝันว่าจังใดหลังจากเพิ่นปล่อยแนวทางของเพิ่นออกไปแล้วค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะอาจารย์ที่เพิ่น โทรบอกค่ะ เอาไปรับชมรับฟังกันเลยเด้อค่ะงวดว่าหันเพิ่นกับฝันว่าเพิ่นได้เก็บเห็ดเนาะค่ะท่านผู้ชม อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์ ฝนตกว่าค่ะอยู่บุญอยู่บนค่ะ
บ่ตกครับบ่ตก
ค่ะ เสียงเป็นเบาๆเนาะอาจารย์
อ่า
ค่ะ
ไม่ไป
ค่ะเป็นจังไดคะอาจารย์อันหลังจากปล่อยเลขออกไปแล้วฝันดีบ่ค่ะ
โอ้ย ปล่อยที่แรกก็ฝันฝันหลุดเนาะ
ค่ะ ฝันว่าจังไดคะอาจารย์งวดว่าหันกับฝันว่าได้เก็บเห็ด
ฝันว่าไอ้ ไม้
โอ้ค่ะ
ตู้บักไงหนึ่งเด้
ค่ะ
ตู้เย็นอันบักไง อ่าฝัน ได้ของใหม่เลย
ฝันว่าได้ตู้เย็นบักใหญ่ติค่ะอาจารย์
อ่าตู้เย็นบักไงหนึ่ง
อืม
ของใหม่เลยไปซื้อมาใหม่
อืม สิว่าจังไดล่ะค่ะท่านผู้ชมฝันว่าได้ของ ค่ะ
ฝันว่าได้ของ ทุกทุกเทื่ออาจารย์ฝันดีก็ฝันดีเด้
ค่ะ
ฝันดีอยู่
แต่ว่าอันสองงวดที่ว่าเก้าสามกับมันอ่ะสี่ศูนย์อาจารย์กับฝันแม่นอยู่ที่ฝันว่าได้ข้าวสารสองงวดติดเลยไหมคะท่านผู้ชม
แม่นแม่นแม่น
ค่ะ
วันถัดฝันว่าได้ของของเข้าคนไหนของนี่ ทางไงแน่
ค่ะ
หวย
อืม แต่ว่างวดว่างหั้นนี่ฝันว่าได้เก็บเห็ดเนาะอาจารย์
ฝันว่าได้เก็บเห็ดว่ามึง
อันตู้เย็นนี่คนเอาไปให้บ่อาจารย์หรือว่าจั่งใดค่ะ
ฝันว่าเขามาให้เขามาให้ตู้บักใหญ่ตู้
อืม
โอ้สองฝาบักใหญ่หนึ่งสีขาวงามงาม
โอ้สองฝาเลยค่ะท่านผู้ชม
อ่าสองฝาเลย
ค่ะ สองฝา
บา บาดนี้ว่าสิเอาดีบ่เอาถ้าซื้อก็เป็นแสนเนาะ
โอ้แม่นอยู่อาจารย์
ความฝัน ก็เลยก็เลยก็เลยเอา
ค่ะ
ก็เลยเอามายกมาตั้งอย่างงาม
อืม สองฝา
อืมสองฝาบักใหญ่หนึ่งตู้เย็น
ค่ะ
บาดนี้บ่ค่อยฝันว่าได้ของแหมถ้าฝันว่าได้ของฝันว่ามีคนให้ของนี่ถือว่าเข้าแล้วนะ
อืม ค่ะอาจารย์
แม่นนี่ก็ว่าหวยเข้าแล้วเด้
เขาคือเก่าบ่อาจารย์
โอ้ยเข้าคือเก่าแล้วเนาะ
อุ๊ยเขาคือเก่าล่ะเนาะ
เอฟ ซี เอฟ ซี เขาก็เอาน่ะ
ค่ะ เอฟ ซี เพิ่นก็คอมเมนต์ดีว่าอาจารย์ได้ไปอ่านไปค่ะ
ไปอ่านอยู่ก็คอมเมนต์ดีอยู่ดอกดีดีมีคนคิดฮอดนำ
ค่ะ มีคนคิดฮอดค่ะท่านผู้ชม
การก็คิดฮอด เอฟ ซี คือกันนั่นล่ะ
ค่ะ
เริ่มจุมื้อนี้กระซิบนำเชียร์เด้ว่าว่าฝันดี
ค่ะ
เลยอัดให้ เอฟ ซี ฟังว่าหวยนี่อยู่แล้วล่ะ
ค่ะหวยอยู่แล้วค่ะ
แม่นนำเชียร์ล่มแฮงอยู่นั่นล่มบ่
บ่ค่ะอาจารย์บ่ได้ยินเดะค่ะ
อ๋อ แม่นบ่
ค่ะบ่ได้ยิน
บาดนี้บาดนี้พอในความฝันนั่นรับเอาหมดแล้วเด้พวกตู้เย็นนี่หยังเอามาฮอดบ้านมาหยังหมดแล้วเด้
อืม
ตื่นขึ้นยังรู้ว่าเป็นความฝันก็ถือว่าดีอยู่นะผมว่า
ค่ะ
ได้ของได้หยังจั่งซี้นะแฮ่งถ้าแฮ่งฝันว่าได้พระเครื่องแหน่ได้ทองแหน่ได้เงินแหน่โอ้แฮ่งคักเด้อ
ค่ะ
งวดนั้นมีเป็นล้านน่ะ
โอ้
เออ
คันฝันได้เงินนี่ดีบ่อาจารย์
ดีดีดีฝันได้เงินได้ทองได้พระเครื่องนี่ดีเลยสำหรับอาจารย์ก็ถือว่าดี
อืม ค่ะ
ฝันว่าได้เงินได้ทองนี่ของดีเนาะ
ของดีค่ะท่านผู้ชมเราว่าดีก็ว่าดี
แม่นเงินทองไผว่าบ่ดีฝันดีเด้ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็ว่าดีอยู่เด้
ค่ะ
แม่นเพราะว่าพอฝันจั่งซี้เทื่อใดนี่สามตัวแตกเลย
อืม สามตัวแตกค่ะท่านผู้ชม
แม่นฝันได้เงินได้ทองได้พระเครื่องได้สมบัติปฏิฐานคือสิเป็นของสมัยเก่าที่เคยมีนะถ้าเว้าก็เว้า
ค่ะ
เออ
อันนี้ฝันได้ตู้เย็นคนเอามาให้ค่ะ
งวด มีคนมาให้มีคนมาก็เหมือนมีคนมาให้มีคนใจบุญซื้อมาให้จั่งซี้ล่ะเราก็รับเอา
สอง สองฝาบานบักใหญ่เลยบ่อาจารย์
บานบักใหญ่เลยว่าซื้อมาเป็นแสนพู้นแหล้วเพิ่นว่า
โอ้ คือสิเย็นเนาะอาจารย์
ใหม่เอี่ยมเลยฮะ
คือสิเย็นเนาะอาจารย์กินน้ำ
โอ้กินน้ำเย็นลงไปในลำไส้เลย
<laughs> อาจารย์ก็เลยค่ะท่านผู้ชม ค่ะ
มันมันอันนั้นหลายนะ
ค่ะ
บัดให้หวยปึ๊บฝันเลยเดะ
อืม ค่ะ
อืมก็สิถือว่าดีอยู่นั่นล่ะถือว่าได้อยู่
ย้านหนึ่งยังมาอยู่เด้ออาจารย์ หนึ่งหนึ่งเนี่ย
มามามา
หนึ่งอีกค่ะท่านผู้ชม
มาอยู่มาอยู่ คือสิเป็นหนึ่งเจ็ดหรือหนึ่งสองนี่ล่ะมีสองตัวนี่ที่สิว่าออกบนเด้อ
หนึ่งเจ็ดหรือว่าหนึ่งสองค่ะท่านผู้ชม
อืม
กลับกลับนำเด้อค่ะท่านผู้ชมกลับนำค่ะ
กลับนำกลับนำ
ค่ะ
บัดลืมเว้าเด้อไอ้เลขสามตัวน่ะเน้นเน้นที่สองหนึ่งเจ็ดหกกลับเลยเด้อ เอฟ ซี
เน้นเน้นสองหนึ่งเจ็ดเด้อค่ะท่านผู้ชม
แม่นมันสิได้ถือหมด
โอ
เดี๋ยว้สิมันบอกว่าอาจารย์ออกเจ็ดหนึ่งสองว่าอีล่ะ
ค่ะ อืม กลับนำค่ะท่านผู้ชม
เอออาจารย์บอกให้ซื้ออาจารย์บอกให้ซื้อสองหนึ่งเจ็ดมันมีคนประเภทนี้เด้
ประเภทนี้
ผมก็เกาหัวแยกๆมัน
<laughs> เอาอาจารย์อย่าอย่าไปว่าให้ไกลว่าให้เจ้าของนั่นน่ะ อ่า สามศูนย์นั่นอาจารย์
เออสามศูนย์เห็นอยู่กับตาอยู่โอ้ยบ่มัก
เออ เกาหัวเลยบ่ได้ผิวฮอดปากเลยอาจารย์
แม่นจังสามหนึ่งสามศูนย์นี่
ค่ะ
ให้ซื้อนี่สิบ่อยากบ่ซื้อ
อื
บ่มักบ่มักเลขตัวนี้
ม โอ๊ย อาจารย์นำเชียร์เห็นอาจารย์ใบที่อาจารย์ส่งให้น่ะ
เห็นบ่ยังเอาสี่ศูนย์ลงคือเก่างวดน่ะ
อืม สามศูนย์แหมค่ะท่านผู้ชม
ขนาดออกไปแล้วเด้ อือขนาดออกไปแล้วออกศูนย์สี่เนาะแต่ยังเอาสี่ศูนย์มาลงโตเสืออยู่สามศูนย์บ่เอา
ค่ะ แม่นอยู่อาจารย์ โอ๊ย ช้ำใจ เอ่อ ก็
ตั้งใจดู
ค่ะ
เข้าได้กันคลืดคลืดอยู่
สายอาจารย์ได้หมดค่ะท่านผู้ชม
ได้หมดนั่งอาจารย์ก็มาคิดทบทวนอยู่โอ้เล่นหวยก็เล่นมาหลายเนาะเล่นมาหลายปีนะหัวแนวใดเนาะนี่วะบางเทื่อบางเทื่อมันมันวิชามันหลายจนมันหลง
ค่ะ <laughs> แม่นอยู่อาจารย์ เราก็บ่คิดพร้อมเนาะค่ะ
แม่นแม่นแม่นบ่คิดพอ
แต่ว่าเอฟ ซีบางท่านเพิ่นก็เก่งเด้อค่ะ พอเพิ่นเห็นเลขสี่ตัว
เก่ง เอฟ ซี ถ้าเพิ่นเป็นเซียนอีหลีนี่เก่งนะ
ค่ะ
อย่างผมนี่มันเลยเซียนมันลืมนะ
<laughs> มันเลยเซียน
มันเลยไปแล้วมันลืมบาดเนี่ย
มันเลยเซียนค่ะท่านผู้ชม
บัดนี้บ่ได้คิดเรื่องนี้นำหลายมีหลายเรื่องคิดนำเรื่องงานเรื่องหยังหลายอย่างนะเครียด
ค่ะ
บาดนี้มันมันบ่ทบทวนบ่ดีเด้บาด
ค่ะ
แต่งวดนี้มานั่งทบทวนเออบ่มีหม้องกลับหัวแล้วเนาะบาดนี้
บ่มีหม้องกลับหัวบ่มีเก้ากับหกพร้อมค่ะท่านผู้ชมบัดนี้
อืม บ่มีบ่มี
ค่ะ
บ่มีหม้องกลับหัวงวดที่ออกสามเก้าน่ะนำเชีย
ค่ะ
ดีบ่เป็นสามหกเนาะเฮาอยู่บ่ได้กลับหัว
อืม
แม่นบ่ล่ะงวดที่ออกสามเก้าให้งวดแรกแม่นบ่
แม่นอาจารย์ออกตรงๆเลยเก้าสาม
โอ้ยดีบ่เป็นสามหกเนาะ
ค่ะ
นั่นล่ะถือว่าวิจัยถูกอยู่ว่าช่วงระยะนั้นเก่า
มีใจถึงค่ะท่านผู้ชม
อืม
ค่ะ
เก่ามันมาแฮงอะนะเก่ามันมีเก่า
ค่ะ
คือสิบ่เป็นหกแต่ว่างวดนี้เด้ออืมย้านจั่งใดก็เป็นเจ็ดไอ้หนึ่งหนึ่งเอ่อหนึ่งหนึ่งสองเจ็ดเจ็ดสองหนึ่งพวกนี้ล่ะกลับเอามันใจเน้นๆนะ
ค่ะ
ว่าหนึ่งเจ็ดสิออกบนนะแต่ถ้าว่าหนึ่งเจ็ดบ่ออกก็สองหนึ่งออกเลย
อืม สองหนึ่งเนาะอาจารย์
งวด แม่นงวดนี้เลย
ค่ะ
สองหนึ่งออกเลยเจ็ดสิเป็นหลักร้อยบาท
แต่ว่าอาจารย์มื้อเลขออก เอฟ ซี เพิ่นขอเสียงอาจารย์อีกจักเที่ยแหน่เด้ออาจารย์
ได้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 
ค่ะ
ได้ได้มาย้ำบ่
มาย้ำค่ะอาจารย์ เที่ย เที่ยมีแบบว่า โอ้ย ลืมโทรเกรงใจพร้อม พัดสิว่าอีกเด้อาจารย์ ค่ะ เที่ยมีแหวกแนวมาอีกเนาะอาจารย์
ได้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 
ค่ะ เอา
ได้
นำเชียร์ก็สิรบกวนอาจารย์ส่ำนี้นะคะอาจารย์
จ้าจ้าจ้าครับครับ
ค่ะขอบพระคุณอาจารย์หลายๆ สวัสดีค่ะ
ครับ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 
เอาค่ะท่านผู้ชม นี่พี่น้องเพิ่นก็ยังบ่ทันเห็นก็มีปล่อยหรือยัง
ครับ
<laughs> เพิ่นอาจจะเฮ็ดงานเนาะ
แม่น
ค่ะ เอาเพิ่นโทรมาย้ำความฝันเด้อค่ะ ตามในคลิปมันล่ะค่ะท่านผู้ชม ตามในคลิป โอ้แต่ว่าอั่นเก้าสามกับอันสี่ศูนย์แม่เฒ่า เพิ่นเว้าให้ข้อยฟังก่อนหน้านั้นเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นฝันเห็นถังข้าวสาร คันนำเชียร์ฝันข้าวสารนี่ก็ได้คือกันเนาะ
แม่น
ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม นี่คือชุดเต็มเด้อค่ะ นี่ชุดเต็ม ค่ะ อาจารย์ต้อย นี่ค่ะ บนเป็นบน ล่างเป็นล่าง ส่วนตัวนี่เพิ่นแยกเลขสี่คู่ เลขสี่ตัวนี่เนาะ
ครับ
ค่ะ นี่ค่ะ เลข อันนี้คันออกนี่ เอาในเด้อเฒ่า เบอร์โทรนำเชียร์เด้อค่ะท่านผู้ชมที่ เอฟ ซี โทรหาดีๆ แปดหนึ่งเจ็ดแม่นเนาะ
แม่น
ศูนย์หยังก็คือเฒ่า
ศูนย์เก้าสอง ห้าหกหนึ่ง ห้าแปดหนึ่งเจ็ด
ค่ะ แปดหนึ่งเจ็ด ตรงๆเลยค่ะท่านผู้ชม เอาอาจารย์ต้อยเพิ่นย้ำมานี่เด้อค่ะ นี่ค่ะ ย้ำดินี่ค่ะท่านผู้ชม กลับนำเด้อค่ะ บางเทียสองอาจจะไปอยู่หลักหน่วยสองอาจจะไปอยู่หลักสิบเพิ่นบอกให้กลับนำค่ะ บางเทียเจ็ดมาอยู่หลักร้อยหนึ่งมาอยู่หลักร้อยจังซี่นะ
ครับ
ค่ะเพิ่นย้ำตัวนี้มาค่ะ สายเพิ่นย้ำตัวนี้มาให้เด้อค่ะท่านผู้ชม สองหนึ่งเจ็ดนี่ล่ะค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็ย้ำมาเนาะเราก็บ่รู้ว่าตัวใดสิเข้าสิหลุดนะ อันนี้เพียงเป็นแนวทางมาเว้าสู่กันฟังเที่ยมันเข้าเนาะ
ครับ
ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม เบิ่งอันนี้เถอะ เพิ่นปล่อยแต่ต่องวดพุ่นนี่นี่
อืม
นี่ วิ่งหนึ่ง หนึ่งสอง
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด นี่นี่ค่ะที่เบิ่งชุดเต็ม นี่ชุดเต็ม หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดเพิ่นบ่มีแต่หนึ่งหกนี่ เนาะ
แม่นครับ
ค่ะ แล้วก็ เบิ่งอันนี้ค่ะท่านผู้ชมบัด แปดหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ด
โอ้ แต้มเดียว
นั่น เบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชม นี่ เพิ่นเข้าสามตัว สองเที่ยหรือเที่ยหนึ่งฮะแต่ว่าสองตัวเลขวิ่งนี่เพิ่นแน่นอน
ครับ
อาจารย์โคราช เลขวิ่งเพิ่นแน่นอนน้ำเชียร์เลยเอามาเทียบให้พี่น้องเบิ่งค่ะ คนโคราชค่ะ คลิปต่อไปเจอ เอ่อ โค้งสุดท้ายพ่อชลบุรีเพิ่นสิมาเน้นลางให้เด้อค่ะท่านผู้ชมพ่อเพิ่นสิมาเน้นลางให้ค่ะ ท่านผู้ชม เพิ่นกะ มาย้ำ เพิ่นฝันค่ะเพิ่นฝัน เพิ่นเว้าให้น้ำเชียฟังเนาะค่ะน้ำเชียก็เลยอยากให้ เอฟ ซี ฟังนำค่ะท่านผู้ชม สองหนึ่งเจ็ด กลับเด้อค่ะท่านผู้ชมกลับค่ะ สองหนึ่งเจ็ดเทียมันเข้าแต่ว่าที่อาจารย์ว่างหลักบ่ถูกค่ะ ภายในสามตัวในสองหนึ่งเจ็ดเทิงตัดอันนี้แต่ว่าเพิ่นก็วิเคราะห์ตัวเลขก็ ถือว่าแม่นอยู่เดะค่ะอาจารย์ต้อยค่ะคือพอนนทบุรีเลยค่ะเพราะว่าเพิ่นว่า เอ่องวดว่าหัน คันเลขเพิ่นบ่มาตัวเน้นมันจะไปสี่สามเนาะค่ะสี่สามมันก็แล่นไปหน้าค่ะท่านผู้ชม ค่ะก็ยังมีสี่สามให้เราเห็นอยู่เนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะงวดนี้ เพิ่นก็มักหนึ่งสองกับหนึ่งเจ็ดนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม หนึ่งสองหนึ่งเจ็ด แต่ว่าถ้าพี่น้องอยากได้ชุดเต็มก็จัดเลยเด้อค่ะ นำเชียร์เฮ็ดให้แล้วชุดเต็มค่ะ มีหกคู่ค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าคืนนี้โค้งสุดท้าย พ่อชลบุรีเลขล่างพ่อจะเอาให้เน้นๆเลยค่ะท่านผู้ชม เน้นๆน้อยๆคู่ค่ะ เน้นตัวไหนมาตัวนั้นเลขล่างของพ่อชลบุรีค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนสวัสดีค่ะ